สวัสดีครับ Beautiful Soul Soul Family Seeker ทุกๆคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Quantum The Oracle ช่องอ่านไพ่วิถีจิตวิญญาณนะครับ อ่านไพ่พลังงานบวกครับสำหรับคลิปนี้ครับเป็นคลิปของราศีสิงห์ครับ ก็มาดูกันครับว่าในปีเถาะ 2565 เนี่ยทิศทางการงานนะครับ การเงินความรักนะครับ อะไรต่างๆเนี่ย มีอะไรที่ไพ่อยากจะบอกถึงคุณบ้างทุกๆคนนะครับ ในราศีสิงห์ก็เป็นการอ่านแบบภาพรวมครับ คุณมาเจอนะครับ ชาวราศีสิงห์จะเกิดอะไรขึ้นบ้างกับคุณนั้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับทิศทางพลังงานที่คุณสั่นสะเทือนออกมาด้วยนะครับไพ่เป็นแค่แนวทางเป็นแค่ไกด์ไลน์เท่านั้น ก็มาดูกันนะครับ ก่อนอื่นก่อนที่คุณจะไปฟังคำทำนายนะครับ หรือไปดูคลิปเนี่ยฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับ ก็ขอบคุณมากๆครับ ชาวราศีสิงห์ครับในปีเถาะ 2566 ทิศทางพลังงานนะครับ เป็นอย่างไรบ้างนะครับ Embrace enthusiasm ครับ Shout to the heaven with happiness ครับ มี grounding ครับ Go deep explore your roots ครับ พลังงานทิศทางนะครับเป็นอย่างไรบ้าง Waste Vita ครับ expand your horizon นะครับ เดี๋ยวขอเปิดไพ่นะครับแป๊บหนึ่ง กำลังหาที่วาง ชาวราศีสิงห์ครับทิศทางพลังงานในปีเถาะ 2565 เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับ มาดูนะครับทิศทางการงานสำหรับชาวราศีสิงห์ในปีเถาะ 2566 ครับ The Moon นะครับ ทิศทางการงานนะครับ ชาวราศีสิงห์นะครับ Hangman Three of Pentacles ครับ ความรักนะครับสำหรับชาวราศีสิงห์ครับในปีเถาะ Queen of Wands นะครับ The Wheel ครับ The Star นะครับ การเงินนะครับ Three of Wands Nine of Wands ครับ King of Wands นะครับ การเงิน ทิศทางการเงินครับสำหรับชาวราศีเมษสำหรับชาวราศีสิงห์ครับ Six of Cups ครับ แล้วก็เป็น Five of Cups ต้องบอกว่าทิศทางพลังงานเนี่ย สำหรับชาวราศีสิงห์นะครับในปีเถาะ 2566 เนี่ยในทิศทางการงานของคุณนะครับต้องบอกว่า มันด้วยตัวคุณในการทำงานเนี่ยนะครับหลายๆคนเนี่ยต้องใช้ไอเดียต้องใช้ความคิดใช่ไหมครับมันมีทั้ง part ของความเครียดมันมีทั้ง part ของความสนุกสนานครับแต่ผมรู้สึกว่าสำหรับบางคนเนี่ยในทิศทางการงานใน ปีเถาะนะครับของคุณในปี 2565 สำหรับชาวราศีสิงห์เนี่ยต้องบอกว่า บางคนเนี่ยมันเป็นการเลือกนะครับต้องเลือกครับต้องเลือกงานที่คุณรู้สึกว่า มันเป็นการเปลี่ยนแปลงก็ได้ครับ The Moon มันเป็นความกังวลก็ได้ The Moon มันเป็นความไม่สบายใจก็ได้ The Moon กับ High Priestess มามันอาจจะเป็นสัญญาณหรือสายครับที่สัญชาตญาณของคุณอาจจะกำลังบอกว่าคุณอาจจะต้องปรับเปลี่ยนมุมมองของคุณนะครับซึ่ง คุณอาจจะชอบแหละในงานที่คุณทำแต่มันก็อาจจะมีปัญหานะครับปัญหาจากคนปัญหาจากงานปัญหาจากตัวคุณเองปัญหาจากความคิดของตัวคุณเองหรือบางคนนะครับยังติดนะครับ Hangman เนี่ยมันเป็นได้ทั้งการติดอยู่ในงานที่ไม่มีความสุขครับเพราะว่าอะไรครับ High Priestess เนี่ยสัญชาตญาณของคุณบอกคุณแล้วครับว่ามันมีทั้งสว่างมันมีทั้งมืดมนนะครับดังนั้นเนี่ยมันอยู่ที่ตัวคุณครับว่าคุณดำดิ่งในงานของคุณเนี่ย ในอารมณ์ไหนถ้าคุณดำดิ่งในงานที่มีความสุขมีความสว่างไสวแน่นอนครับมันจะนำมาซึ่งสิ่งดีๆแน่นอนแต่กับการถ้าคุณดำดิ่งในด้านของความเครียดคิดมาก toxic ต่างๆที่เกี่ยวกับงานของคุณหรือในธุรกิจของคุณอ่ะมันก็จะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่าเขาเรียกว่าติดนะครับหรือไม่สามารถขับเคลื่อนต่อไปได้จริงๆ High Priestess กับ The Moon มาเนี่ยมันอาจจะบ่งบอกว่าคุณอาจจะต้องปรับ ที่อารมณ์ปรับที่จิตวิญญาณของคุณในเรื่องของงานนะครับหรือเปลี่ยนทิศทางเปลี่ยนมุมมองใหม่ครับในลักษณะประมาณนี้จริงๆเนี่ยคุณมีความสุขกับงานได้ไหมมีได้ครับแค่เปลี่ยนนิดนึงครับที่มุมมองของคุณนะครับเพราะว่าคุณไม่สามารถไปเปลี่ยนมุมมองของคนอื่นเจ้านายเพื่อนร่วมงานลูกน้องหรืออะไรต่างๆได้นะครับผมรู้สึกว่า Three of Pentacles เนี่ยคือคุณต้องสามัคคีกันมากขึ้นในเชิงของการทำงาน คุณอาจจะเป็น นายตัวเองนะครับมีลูกน้องคุณอาจจะอยู่ในตำแหน่งที่สูงมีลูกน้องมีเพื่อนร่วมงานหรืออะไรต่างๆที่ต้องคอยบริหารจัดการมันก็อาจจะทำให้คุณแบบ เหน็ดเหนื่อยได้นะครับ ดังนั้นผมรู้สึกว่า Three of Pentacles เนี่ยมันคือการที่คุณเข้าใจนะครับ คุณเข้าใจ ในธรรมชาติของงานในธรรมชาติของเพื่อนร่วมงานต่างๆ ตรงนี้ของคุณก็ได้ ในปีนี้ปีเถาะเนี่ยถามว่าการงานของคุณหนักไหมนะครับ เหนื่อยไหมธรรมชาติของงานมันเหนื่อยแน่นอนมันหนักแน่นอนในทุกๆงานด้วยนะครับ แม้แต่เป็นเจ้าของกิจการอินฟลูเอนเซอร์หรือทำอะไรก็ตามเนี่ยมันต้องอดทนอย่างเดียวครับ ดังนั้นเนี่ยในปีนี้ต้องอาศัยความอดทน อดทนในอะไร อดทนในมุมมองที่คุณมีต่องาน อดทน ในการสร้างเงินอะไรต่างๆ เหล่านี้นะครับ บางคนเนี่ยก็อาจจะพบคำตอบครับว่าเฮ้ยคุณอาจจะต้องขยายตัวเองออกไปแล้วนะครับ ไปในสายอาชีพใหม่ๆ หรือไป ในเส้นทางใหม่ๆ ก็ได้ของงาน Hangman มันอาจจะเป็นการตกตะกอนหรือการ awareness ก็ได้ครับว่าเฮ้ยคุณมีศักยภาพมากขึ้นนี่ที่จะต้องไปหาความสุขที่ต้องไปไขว่คว้าความสุขต้องไปหาอิสรภาพที่คุณต้องการในการทำงานในรูปแบบที่คุณต้องการนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันมีการตัดสินใจเกิดขึ้นมา go deep explore your root เนี่ยคือ โอเคจิตวิญญาณของคุณเข้ามาแล้วว่าคุณต้องตัดสินใจนะครับ ซึ่งการตัดสินใจมันเป็นทั้งได้ทั้งงานแล้วก็ในความรักเหมือนกัน ความรักสำหรับบางคนนะครับ ซึ่ง ไม่ว่าคุณจะมีคู่หรือไม่มีคู่ก็ตามมันขึ้นมาเป็น Five of Swords ในตำแหน่งของความรักเนี่ยมันมีความเครียดเกิดขึ้นมา มันมีความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นมา มันมีการ สื่อสารนะครับที่เป็นปัญหา ซึ่งเป็นปัญหาตรงนี้มันคือมุมมองที่ไม่เหมือนกันก็ได้ มันก็อาจจะเป็นสิ่งที่ให้ความรัก ถ้าคนที่มีคู่ก็อาจจะทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับ ไม่เข้าใจกันนะครับ อะไรต่างๆ ตรงนั้นได้ ดังนั้นก็ลองมาปรับนะครับ แค่ให้คุณเข้าใจว่าเฮ้ยมุมมองแต่ละคนมันสามารถที่จะไม่เหมือนกันได้นะครับ ดังนั้นเคารพกันนะครับ ในความรักมันถึงจะไปต่อได้ คนโสดครับกำลังรอคอยความหวังครับที่จะมีคู่นะครับ บางคนแบบคิดมากครับเมื่อไหร่จะมีแฟนนะครับทำไมโสดนานจังอะไรต่างๆ แต่ไพ่กำลังจะบอกกับคุณว่าเมื่อคุณโสด ถ้าคุณเป็นคนโสดแล้วคุณโฟกัสที่ตัวคุณโฟกัสที่การทำงานโฟกัสที่การพัฒนาตัวเองโฟกัสที่ความรักในตัวเอง มีความหวังมีความศรัทธาแน่นอนครับว่าจักรวาลก็อาจจะเหวี่ยงใครสักคนเข้ามาหาคุณ ผมรู้สึกว่ามันเป็นพลังงานของคนโสดนะครับที่เข้ามาดูที่ต้องการเขาเรียกว่าต้องการมีสิ่งดีๆเข้ามา The Wheel of Fortune มันเป็น พลังงานของการ attract เข้ามาจากตัวคุณ ถ้าคุณดูนะครับ คนที่กำลังยิ้มแย้มแจ่มใสมีความสุขเนี่ยในตัวเองนะครับ มันเหมือนคุณกำลังดึงดูดนะครับ ทุกๆ พลังงานที่สอดคล้องกับการสั่นสะเทือนหรือ vibration ของคุณเข้ามา ดังนั้นคนโสดนะครับ มันคือปีที่ถ้าคุณอยากจะมีคู่จริงๆเนี่ยพัฒนาตัวเองในความรัก ให้มากๆนะครับ แล้วคุณจะ attract คนเข้ามา แต่เมื่อใดก็ตามที่คุณมีความรู้สึกขาดครับ คุณก็จะผลัก คนนั้นออกไป หรือในความสัมพันธ์นะครับ คนที่มีคู่ก็ดีที่ไม่ได้แต่งงานกันหรือพูดคุยกัน มันอาจจะมีการแบบ เขาเรียกว่า แยกนะครับ separate ก็ได้ ในบางคนนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพรวมนะครับ ส่วนในคนที่มีคู่เนี่ยผมรู้สึกว่า การหาเวลานะครับอยู่ด้วยกันแลกเปลี่ยนมุมมองแลกเปลี่ยนความคิดกันนะครับมองเห็นในด้านที่ดีของกันและกันเนี่ยอาจจะเป็นสิ่งที่ดี ในส่วนการเงินครับต้องบอกว่าการเงินเนี่ยอาจจะมีเงินนะครับที่คุณ ใช้จ่ายออกไปเพื่อการลงทุนในตัวเองทั้ง งานธุรกิจนะครับหรือเงินทุนที่คุณต้องจ่ายออกไปเพื่อให้ได้เป็นกำไรหรือบางสิ่งบางอย่างกลับมามันเป็นพลังงานของเอาเงินไปต่อเงินนะครับหรือเงินของคุณมาจากงานนะครับที่คุณทำนั่นเองนะครับดังนั้นพลังงานของเงินแน่นอนมีชีวิตเป็นสสารนะครับก็จะดึงดูดมาจากอะไรครับคุณก็ต้องเอาบางสิ่งบางอย่างไปแลกเปลี่ยนเพื่อให้ได้เงินออกมาแต่เมื่อใดก็ตามที่คุณรู้สึกว่าการจับจ่ายของคุณมันเริ่มเป็นมลพิษละคุณเริ่ม เขาเรียกว่า เครียดกับการใช้จ่ายหรือเครียดกับเงินที่รู้สึกว่าไม่พอนะครับมันก็อาจจะทำให้การเงินของคุณติดขัดได้ดังนั้นการเงินของคุณเนี่ยในปีเถาะเนี้ยผมรู้สึกว่า ธรรมดาเลยนะครับมันเงินมาจากช่องทางนะครับที่คุณต้องแลกเปลี่ยนบางอย่างออกไปนะครับหรือเอาเงินไปลงทุนต่างๆถามว่าต้องระมัดระวังไหมนะครับการลงทุนมันมีความเสี่ยงอยู่แล้วอาจจะต้องระมัดระวังนะครับถ้าคุณเอาเงินไปลงทุนแต่ในทิศทางของไพ่ Oracle ที่ขึ้นมาเนี่ยผมรู้สึกว่าชาวราศีสิงห์ ในปีเถาะนี้เนี่ยเป็นปีของการ เขาเรียกว่าหานะครับ embrace enthusiasm เนี่ย shot to the heaven with happiness เนี่ยคือการหาความสุขในวิถีชีวิตของคุณนะครับในทุกๆด้านในทุกๆมิติของคุณนั่นเองนะครับเดี๋ยวมาดูคำแนะนำเพิ่มเติมครับว่าชาวราศีสิงห์ในปีเถาะ 2566 เนี่ยมีอะไรจะแนะนำ wisdom ครับปัญญาภูมิปัญญาการดำดิ่งนะครับมันเป็นในปี 2023 เนี่ยมันเป็นปีที่เรานะครับหรือคุณเนี่ยอาจจะต้องพัฒนาในด้านของจิตวิญญาณการเข้าใจตัวเองนะครับ การฝึกให้คุณเห็นความคิดของตัวคุณว่ามันเป็นบวกมันเป็นลบนะครับการตามทันอารมณ์ของตัวคุณครับว่าความคิดของคุณมันผุดขึ้นเกิดขึ้นมันมีความคิดไหนลบบวกอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ หรือไพ่อาจจะแนะนำกับคุณครับว่า ไปพักผ่อนนะครับไปท่องเที่ยวครับมันเป็นลักษณะเหมือน wisdom เนี่ยเป็นคล้ายๆ the moon ที่เป็นน้ำนะครับดังนั้นเนี่ยในปีนี้เนี่ยอารมณ์ของคุณนะครับคือสิ่งที่คุณอาจจะต้องดูนะครับดูในที่นี้คืออารมณ์โกรธอารมณ์เศร้าอารมณ์ทุกข์เกิดขึ้นก็แค่ให้รู้ครับว่ามันเกิดขึ้นนะครับแต่ไม่ต้องไปตัดสินอะไร คำแนะนำนะครับมีอะไรอีกบ้าง courage ครับความกล้าหาญครับต้องบอกว่าหลายๆคนเป็นการตัดสินใจแน่นอนละนะครับตัดสินใจจะเอายังไงดีนะครับในทิศทางการงานหรือในความรักก็ตามหรือแม้แต่ในเรื่องของการเงินการลงทุนมันคือปีที่คุณอาจจะต้อง take action นะครับถ้าคุณอยากจะมีชีวิตที่ประสบความสำเร็จ ในแบบของคุณเนี่ยคุณต้อง take action คุณต้องวางแผนนะครับเช่นเป็นแผนแบบสั้นๆก็ได้ครับหรือเป็นแผนแบบความสำเร็จในการเปลี่ยนรูปร่างของตัวเองว่า ความสำเร็จในการ พัฒนาจุดด้อยของตัวเองบางอย่างนะครับ อะไรต่างๆก็ได้อย่างผมวางแผนว่าปีนี้จะออกกำลังกายมากขึ้น จะงด เครื่องดื่มที่มันเป็นน้ำตาล จะไม่กินน้ำตาลเยอะหรือน้ำหวานเยอะอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ เริ่มจากเล็กๆน้อยๆเป็นการฝึกเปลี่ยนนะครับตัวคุณก็ได้นะครับ ต้องบอกว่าที่ทางพลังงานสำหรับชาวราศีสิงห์เนี่ยในปีเถาะเนี่ยคือปีที่เมื่อคุณมีความสุขครับ คุณจะ attract ความสุขแน่นอน มันคือคลื่นความถี่ มันคือการสั่นสะเทือน ดังนั้นเนี่ย พยายามครับฝึกสิ่งที่ผมพูดอย่างนี้เนี่ยคือผมก็ฝึกตัวเองนะครับ ในแต่ละวันมันจะมีความคิดมากการคิดลบพลังงานลบๆเข้ามาอยู่แล้วนะครับ ตามแต่สถานการณ์ที่เราเจอดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมอ่านไพ่หรือบอกคือสิ่งที่ผมก็ฝึกนะครับ ก็ใช้ในแต่ละวันเหมือนกัน ดังนั้นก็นี่ก็อาจจะเป็นข้อความครับ message ที่ส่งถึงชาวราศีเถาะครับ ก็ขอให้ราศีเถาะ <laughs> ชาวราศีสิงห์นะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับ